สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะคะ ป้าแมวต้องขอ ขอบคุณนะคะ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านนะคะ ที่ เข้ามาติดตามนะคะ ช่อง YouTube ของป้าแมวนะคะ เรื่องเล่าจากสวิสนะคะ Swiss Story นะคะ ตอนนี้นะคะ ป้าแมวก็มีผู้ติดตาม หนึ่งพันเจ็ดสิบ คนนะคะ ในระยะเวลา สอง ปีนะคะ ที่ป้าแมวทำมานะคะ เพราะว่าเริ่มตั้งแต่ในช่วงโควิดนะคะ ตอนนี้ก็คือส่างซาไปแล้วนะคะ โควิด แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมป้าแมวนะคะ คลิปที่ป้าแมวทำเนี่ย ก็อยากจะเล่าความเป็นมานิดนึงนะคะ ว่าสิ่งแรกเลยนะคะ ตอนแรกที่ป้าแมวคิดจะทำเนี่ย ก็คือว่าป้าแมวเนี่ยมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ปีนี้เป็นปีที่ สิบสี่ แล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปเป็นจิตอาสานะคะ ในสมาคมหญิงไทยเพื่อหญิงไทย แล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของกฎหมาย ในเรื่องของการใช้ชีวิตในที่นี่นะคะ ว่าอะไรที่คนมาอยู่ใหม่ อย่างเช่นพวกเรานะคะ สาวไทยที่แต่งงานมา ที่เราควรจะรู้นะคะ เพื่อเราจะได้อยู่ที่นี่นะคะ อย่างรู้สิทธิ์และรู้หน้าที่นะคะ ป้าแมวก็เลยเกิดความคิดแค่ว่า เอ้ย ตอนนั้นเนี่ย เราไปให้ความรู้หรือว่าไปจัดสัมมนาอะไรไม่ได้นะคะ ป้าแมวก็เลย คิดที่จะทำ เอ่อ YouTube ขึ้นมานะคะ ในการที่จะให้ข้อมูลในเรื่องของความรู้ที่ เอ่อ เคยไปให้ไปจัดสัมมนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายครอบครัว กฎหมาย เอ่อ การพำนักสิทธิพำนักนะคะ การขอสัญชาตินะคะ ซึ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ บางคนนะคะ ก็คือ เอ่อ มีถามกันเข้ามานะคะ ในสมาคมนะคะ เราก็เลย ป้าแมวก็เลยคิดว่า เอ้ย ตรงนี้ก็คือเป็นโอกาสดีนะคะ ที่เราจะใช้ เอ่อ ในการที่เราทำอะไรไม่ได้มาบอกต่อทางสื่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือสื่อก็เป็นที่ ที่เขาเรียกอะไรนะ ที่ ที่นิยมอะฮะ ใครๆก็เปิดเข้าหาได้นะคะ สื่อต่างๆ ป้าแมวก็เลยเริ่มจากจุดนั้นนะคะ จนตอนนี้นะคะ สิ่งที่คลิปหรือว่าช่องที่ป้าแมวทำเนี่ยก็คือว่าจะมีอยู่ประมาณ สี่ ส่วนด้วยกันนะคะ อันแรกเลยก็คือว่าในเรื่องของกฎหมาย ซึ่งเป็นประเด็นหลัก ที่ป้าแมวเนี่ยคิดที่ทำคิดที่จะทำช่องนี้ขึ้นมา ก็คือให้ในเรื่องของกฎหมาย ข้อมูลความรู้นะคะ ที่เกี่ยวกับการอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อันที่สองก็คือว่าเมื่อป้าแมวเนี่ยค่ะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ หรือว่าชมบรรยากาศแถวๆนี้นะคะ แถวๆบ้านป้าแมวเนี่ยนะคะ ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มันก็คือสวย หรือว่าไปออกนอกประเทศ ป้าแมวก็คืออยากจะแบ่งปันให้กับ เอ่อ เพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามป้าแมว หรือว่าผ่านแว็บเข้ามาชมนะคะ ได้เห็นบรรยากาศนะคะ เผื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ ให้ขยันทำงานเก็บตังค์แล้วก็มาเที่ยว อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือแค่อยากแบ่งปันในเรื่องโลกที่เราป้า ป้าแมวไปเห็นมา ก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ อันที่สามก็คือป้าแมวก็คือจะไป เพราะว่าชีวิตของป้าแมวเนี่ยคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้หลากหลายไง การที่เราได้ไปคุยกับ คนอื่นๆนะคะ ที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาบางคนอยู่มานานแล้ว ประสบการณ์สมัยนู้นกับตอนนี้มันเปลี่ยนไปอย่างไร ได้ข้อคิดได้แง่คิด ในการดำเนินชีวิตเพื่อความสุข ในประเทศใหม่ที่เรามาอยู่นะคะ นี่ก็อีกอันหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการไปสัมภาษณ์ ไปพูดคุยกับพี่ๆน้องๆที่ป้าแมวรู้จักนะคะ แล้วก็คือมีชีวิตที่ที่น่าสนใจไปศึกษาเอามาเป็นประโยชน์กับตัวเรานะคะ หรือว่าท่านทูตนะคะป้าแมวก็เคยไปสัมภาษณ์นะคะ ท่านเอกอัครราชทูตนะคะ ว่าเอ่อ ท่านมาประจำการที่นี่นะคะ ในช่วงที่ไทยสวิสมีความสัมพันธ์ เก้าสิบ ปีอย่างเงี้ยท่านทูตจักรีศรีชวนะนะคะป้าแมวก็สัมภาษณ์ท่านนะคะ แล้วก็มาลงให้เราได้ ได้ฟังแง่คิดจากท่านผู้ใหญ่นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างก็คือจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นความหลากหลายเนาะ ซึ่งเราสามารถที่จะนำมาปรับใช้กับตัวเราได้เสมอนะคะ อันนี้ก็คืออันที่สามส่วนอันที่สี่ก็คือ เอ่อป้าแมวเนี่ยเป็นคนที่เมื่อก่อนนะตอนที่อยู่เมืองไทยทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็นนะอาหารอะไรพวกนี้เพราะว่าบ้านเราเนาะก็คือซื้อหาง่าย แต่พอมาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเนี่ย เรานะเป็นแม่บ้านนะเรื่องของอาหารการกินเนี่ยเราต้องเป็นคนทำจะออกไปซื้อเนี่ยไม่ได้เพราะว่าที่สวิสเนี่ยมันแพง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ป้าแมวเรียนรู้เมื่อมาอยู่ที่นี่นะคะนั่นก็คือเรื่องของการทำอาหารในหน้าที่เป็นแม่บ้าน ดูแลครอบครัว อยู่กันสองคนแต่ก็คือเป็นครอบครัวนะคะซึ่งเราก็ต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินป้าแมวเรียนรู้ทำอะไรเป็นบ้างอะไรเงี้ยอะไรเป็นเมนูเด็ดของป้าแมวเวลาไปทำบุญก็ต้องทำเมนูนี้อะไรเงี้ยเป็นที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่รู้จักกันว่าถ้าป้าแมวจะไปป้าแมวจะทำเมนูนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ขนม ต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเสน่ห์เหมือนกันถ้าเราทำได้ เราพยายามที่จะเรียนรู้ที่จะทำไม่มีใครที่เกิดมาแล้วจะทำเป็น มันเรียนรู้กันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่างป้าแมวเนี่ยเรื่องอาหาร แล้วก็เรื่องเอ่อกฎหมงกฎหมายอะไรที่นี่นะคะก็คือพยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเพื่อที่จะอยู่ที่นี่ได้อย่างเป็นคนที่มีคุณภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือสี่ประเด็นนะคะที่ช่องของป้าแมวเนี่ยทำ ก็เลยอยากจะมาเขาเรียกอะไรนะมาฟื้นเพราะว่าบางทีเนี่ยป้าแมวก็คือไม่ทำทำไปแล้วก็ไม่ได้มาเล่ามามาจับประเด็นให้ว่าเอ้ยไอช่องนี้มันทำอะไรเนี่ยมันน่าสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ถามว่าน่าสนใจไหมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะว่าท่านสนใจในประเด็นไหน แล้วก็คือถ้าเกิดว่าอยากที่จะให้ป้าแมวนำเสนอประเด็นไหนๆอื่นๆอีกเนี่ยก็เสนอกันมาได้นะคะ สำหรับในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นอากาศเป็นวันที่อากาศดีนะคะเมื่อวานนี้ฝนตกวันนี้อากาศดีป้าแมวก็เลยออกมาเดินนะคะ เพราะว่าคุณลุงนะคะเขาไปเล่นสกีป้าแมวอยู่บ้านคนเดียวหลังจากงานบ้านเสร็จก็ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะตอนนี้นะคะที่บ้านเรานะคะอากาศก็มี พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ค่อนข้างสูงนะคะก็หวังว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่ได้ชมคลิปนี้ก็จะได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ผ่านช่องทาง สื่อสารทาง ที่ป้าแมวนำเสนอนะคะในเรื่องของคลิปนี้นะคะก็งั้นก็ไปชมบรรยากาศกันต่อนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามป้าแมวนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะมีอะไรก็บอกกันได้นะคะ ป้าแมวก็จะพยายามนำเสนอสิ่งที่ดีและมีประโยชน์กับท่านที่สนใจนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ